อีตาโทนโทรมาแล้วอยู่ไหนกันเบา
มาไอ้ขันมา ให้ไอ้ขันมา
นี่เรามาขับรถเที่ยวเขื่อนปราการ เขื่อนปราการได้เปล่า
เขื่อนขุน
เขื่อน
เขื่อน
ด่าน
ขุนด่านปราการชน
ขุนด่านปราการชล ขับรถพาลูกทัวร์เที่ยวครับผม สู้ๆนะ ถ่ายลูกทัวร์ข้างหลังบ้างนะครับผม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ได้แล้ว
ถ่ายแล้ว
เออ
แล้ว
เออ เอาถ่ายวิวไปเลยลูก
นู่น นั่น
เอกถ่ายไปด้วย
ถ่ายวิวไปเลย
หันป้ายไปเลย
ขุนด่านประจานด่าน
นี่จอมจอม
เออเออ
จอมจอม
ให้ติดดานนี้ด้วย เอา
โอเคเรียบร้อย
อืม
ใครอะไรยังไงบอกนะคะ นี่เราไปประมาณนี้นะคะ
ได้ โอ้ยไม่ได้สะใจวัยรุ่นเลยอ่ะ
เอาเอาเอาอย่าอย่าทำแบบนั้นเลยเอา
เอาชื่อเลยใช่ไหม
ถ้าเกิดงานตามใจวัยรุ่นก็ให้พี่เอกครับ
เออ พี่เอกขับเดี๋ยวก็รู้เรื่อง
เดี๋ยวก็รู้
รู้เรื่อง
แล้ว
เรื่อง
เลย
หมดเวลาตอนไหนวะเนี่ย
ก็ชั่วโมงหนึ่งไงเมื่อกี้
แล้วเมื่อกี้นะไปยังอะคะ เริ่มเริ่มสตาร์ทได้ยัง ดูมาเลย
สี่โมงสี่สิบห้าเมื่อกี้
เขาอะต้องนับเราไว้แล้วแหละ
ดูตัวเนี่ย
นี่เราทำประกัน
ก็ดีว่าห้าโมงกว่าๆมันก็เดี๋ยว
ทำประกันไว้ด้วยห้าสิบบาทเนี่ย
เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย
เออ
ไปไกลต้องโหลดแล้วเอามาช่วยหลุมได้ช่วยหลุม
ต้นกันเกลาก็คือต้นไอ้นั้นบ้านเรา
ต้นกันเกลา คือต้นอะไรอ่ะ
ที่เราข้ามหัวมาตัวเอง
อ๋อ
ต่ำเสามา
เออ ถ่ายไว้เลยพี่จอมเนี่ย
เลยตัวน้องมองรู้ไหม
ถ่ายยาวๆได้เลย
รับ
ระดับน้ำอ่ะ
ใช่
เนี่ย
อืมกันเกลา
ปริมาณน้ำ
โอ้โหนี่น้ำมามาถึงนี่แล้วนะ
ล้านลูกบาศก์เมตร
อืมนั่นน่ะสิ
ที่ก็ตอนช่วง
นี่
อืม
ฝนตกหนักๆอ่ะ
เพื่อนว่าตอนน้ำระดับน้ำน่ะเห็นไหมเขาบอกระดับน้ำนั่นน่ะ
นั่นแหละ ระดับน้ำตอนตอนปีไหนไม่รู้นะ
ปีนี้แหละ
อะไรนี้
ปีนี้เหรอ
เออเนี่ยเห็นน้ำ
ระบายน้ำใช่ไหม
นี่เหรอ
ยังกับล้นอยู่นะนะ ปีนี้ที่ว่าน้ำเยอะน้ำเยอะนะ
อืม
ท่านพระอาจารย์ศาลเจ้าพ่อขุนด่านค่ะ
อ่าถ่ายไปด้วยนะลูกนะ
ขออนุญาตมาเที่ยวที่นี่วันนี้
อ่านี่ นี่ แม่
หืม
ไป
อ๋อบอก นั่นแหละเอกของให้รับได้เลย
นี่เขาให้เข้าไหมเนี่ย
ไม่เข้านวด
ไอ้ข้าวทำไมไม่เห็นเหรอ
มีคนเข้าไปแล้ว
อ๋อโอเค โอเค
รถคันนั้นเนี่ย
ตามยายมาลูกมา ข้างหลังมา ตามยายมา
อ๋อนั่นคือมีคนขับเหรอ
นายตกเอง
จริง
โอ้ สุดยอด มาถึงจุดนี้แล้วจะลงไปถ่ายยังได้เลยนะแต่ว่าเราถ่ายบนรถนี่น่าจะดีกว่า
ก็ใช่อะไร
เนี่ยถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
เออ ถ่ายวิดีโอไว้อะ
น้องไปก่อนได้นะครับ
โอ้นักจังกันนั้น
โอ้เองนะ
โอ้โห นี่เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงเนี่ยโคตรคุ้มเลย
โอ้ยมันสวยมาก คุ้มค่ามากที่มาวันนี้
พี่เอก
พี่เอกหันมา
ฮะ
โอ้ถ่ายก็มั่งอะตัวเองเออเขาก็อยากมีจวดรวม จู้จู้นะ
เอกเอก
สบายดีหรือเบนเจอร์วันนี้
เออถ่ายกับแม่มั่งถ่ายกับแม่มั่งอะ
เออ ถ่ายแม่มั้ง จุกรู จุกรู
พ่อว่าแม่แม่ลูกมันสุขสันต์กันจริงๆเอกนั่นดูนี่
เออ
ครับ
ปัดเขียวว่ะ
บาดอะไรอยู่บนทางตรงกลางไม่ได้อืมสักหน่อย ก็ไม่มีที่กั้นยังหวัดเสียว
เออ ใช่ นี่ถ้าไม่มีที่กั้นฉันไม่เอาด้วยนะเนี่ย
มันมีที่กั้น อันนั้นยังขึ้นเขาเยเที่ยงเนี่ยเอาแบบนี้แหละ
โอ้เขาอะไรนะ
เขาเยเที่ยง
ที่ไหนจ๊ะจันทร์
ที่โคราชโคราช
อ๋อ
เขาเยเที่ยงที่ว่าประยุทธ์
โอ้ สุดยอด
ไปสุรยุทธ์ไงที่มีปัญหาตอนนั้นไง
อ๋อ
ที่มันโจมตีเงี้ยตรงเขาเยเที่ยงนี่แหละ
อ๋อ
เออเขายายเที่ยง
อ๋อ
เพราะในโคราชแบบมันจะใช้น้ำจากที่เขาเยเที่ยง
อืม
มางานแต่ง ที่บ้านมาแต่งกับคนโคราชไง เลยแวะเที่ยว
เขาบอกว่าถ้าขับรถยนต์เป็นก็ขับอันนี้ได้จบเลย
อืม
ถามเขาเมื่อกี้ เหยียบคันเร่งกับเหยียบเบรกสองอย่าง <laughs> ทางขวาหวัดเจียวอ่ะ มองลงไปแล้วมา <laughs> ขามันจัน ผู้โดยสารเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคอยู่
สะดุ้งสะเทือนเลย
ผู้โดยสารสบายมาก
อ๋อ อ๋อเขาห้ามจอดกอล์ฟบริเวณนี้
ห้ามจอดบริเวณนี้
แต่ข้างหลังพูดเหมือนกันนะ
มันสูงเลยไปว่าต่ำล่ะ
ก็ที่เราจอดรถข้างล่างแล้วมองขึ้นมาเมื่อกี้อ่ะลูก
ที่ขึ้นรถไฟ
เดี๋ยวเขารู้นั่นแหละพี่เอก
เออ มีรถตามหลังเราไหม
มีข้างหลังเพื่อนเลย
อ่ะฮะ
อยู่ข้างหลังเพื่อนเลย
อีกไกลอีกไกล
เฮ้ยไกลขับไป
อ๋ออีกไกลใช่ไหมอ๋อ
ไกล
เรื่อย
โอเคโอเค
ไกล
ๆเออขับเหมือนเรานี่แหละ
ครับ
เขาเขาขับชมวิว เขาไม่ได้เก็บตรงเก็บตังอะไรนะเพียงแต่ว่าเขาให้ทำให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะ
ใช่ เอาใบขับขี่เรียบร้อย
อืม อ่ะผมว่านะเปล่าไหนตัวใหญ่ขนาดนั้น มามา
ปลาปลาน่าจะเป็นปลา
ตัวใหญ่มากเลย ใหญ่มาก
ปลาชะโดปลาอะไรเนี่ย
โอ้คันนี้เกินคุ้มเลยเว้ย
ก็ฝรั่งเลี้ยวเหมือนกัน
อืมตรงนั้นเขาให้ถ่ายรูปหน้าแดงไว้นะ
เนี่ยเขาให้จอดถ่ายรูปตรงนี้กลางเขื่อนพอดี
ไอ้ไม้ขี่ไม่ได้ไง
ใครวะ โอ้
ชิวจังไอ้บ้าวัน
สบายใจเลย
นั่นนี่
ไม่ขับไปใจเลย
แสบหน้าหมดแล้ว
เรานู่นเขารถสว เขาวัยรุ่น
อ๋อ แต่เราได้ชมทิวทัศน์ดีกว่านะเนี่ย
ร่มร่มโพนอยู่ไหนเมื่อกี้
นี่อยู่ข้างหน้านี่เพื่อน ส่งให้ลุงทอนดูแต่เดี๋ยวเรา adventure กันแล้ว
ฝ่าฝืนปรับสองพัน
มากนะเนี่ยน้ำเนี่ย
ก็ปีนี้น้ำมันเยอะนะมันท่วมโคราช
ความยาวเท่าไหร่ได้เนี่ยสะพานนี้ ประมาณสามสามกิโลได้